เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น ฮอนด้า Accord ปี 2003 รถสวยครับในราคาสุดคุ้ม 69,000 บาทเท่านั้นเองอดีตรถหรูครับรถผู้บริหารเบาะปรับไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้าทั้งคนนั่งคนขับเลย อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันเครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นฉ่ำ บอดี้เดิมๆครับหน้าเดิมหลังเดิมรอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบไม่มีรอยชนหนัก สีสันยังสวยยังเงางามครับปี 2003 เครื่อง 2400 ซีซีขับดีวิ่งดีแน่นอนช่วงล่างแน่นหนึบ พร้อมใช้ครับเล่มเอกสารชุดโอนครบ ในราคาสุดคุ้ม 69,000 บาท ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย พิกัดดูรถอยู่ฉะเชิงเทราเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนัดดูรถนัดทดลองขับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ